โอ้โหเท่าคำมือ
เลยอ่ะ
โอ้น่ากินมากเลย
วันที่
ตอนนี้กำลังจะไปที่ตลาด
คุโรมง
คุโรมงนะคะ ไม่กล้าพูดเสียงดัง
ตลาดคุโรมงขึ้นชื่อเรื่องอะไรบ้างครับ
คุมะมงค่ะ
อ่ะไม่ใช่
คุโรมงก็ขึ้นชื่อเรื่องของกิน ก็คือเป็นสตรีทฟู้ดเลยนั่นแหละ แต่ว่ามัน
เรารอไฟแดงแล้วก็เดี๋ยวเราไปกัน นี่เราจะเข้าจากทางด้านข้างของตลาดแต่เป็นช่วงต้นทาง มารอเชลนะครับ
หอยเชลล์
sorry sorry
ร้านนี้ลูกค้าเยอะนะหมายถึงว่าแบบคนที่มากินเข้ามาเรื่อยๆเลยเพราะร้านก็แบบไม่ได้มีที่นั่งเยอะ
ใช่ ก็คือแบบมันขายตัวใหญ่แบบใหญ่กว่าฝ่ามืออย่างนี้เลยนะใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ใช่
ประมาณ800 เยนก็เท่าไหร่
ใหญ่เท่าหน้าค่ะ
200 กว่าบาทจากเกือบ300
ถือว่าแพงไหมถือว่าไม่แพงนะถ้าขายที่บ้านเราน่าจะ400
ถือว่าไม่แพงเลยนะ 400-500นะที่บ้านเรา 400-500
500 ได้ โอ้โหเท่าคำมืออ่ะพริกพริก
มีผู้ชายนะเนี่ยอันเนี้ย
คือมันน่ากินมากอ่ะ
ให้ดู นี่
โอ้
อร่อยอะสดมากเลย หวานมีความหวานของเนื้อมาก ลงตัวพอดีเลย อ้ำ เป็นไงบ้างหอยเชลล์
อร่อยมาก
ไปเราเข้าไปข้างในต่อกันดีกว่า
โอ้ตลาดกว้างจัง
ใช่มันยาวมากเลย แล้วอยู่ซ้ายมือจะมีร้านที่เป็นซีฟู้ดอย่างเดียวเลยแบบเยอะมาก พวกขาปูย่างกุ้ง lobster นั่นแหละซ้ายมือหลังโคมแดงไป ตอนนี้ทางเพจพักบ้างเคยเอามาลงแล้วด้วยนะ
ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักสตรอเบอรี่นะคะ ใหญ่มากจริงๆ ใครที่แบบจะเอากลับต่างประเทศนะคะ ก็เอาเลือกลูกขาวๆไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ให้นายสั่งอะไรกินอยู่
นี่มาดูร้านปลาปักกระเป้า
อ๋อ
เข้ามาดู
คนลงขายปลาปลากระเป้าเหรอ
นี่เราสั่งแบบเป็นที่ย่างเกลือ เกลือสั่งเมนูนี้
อืม
หากินยากมาก
มันจะเหมือนนี้เลยไหม
น่าจะเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ นี่ที่เขาย่างอยู่บนนี้ใช่ปะ
ใช่เขากำลังย่างให้ คือหากินยากมากๆ เชฟที่จะทำเนี่ยต้องเป็นเชฟที่มีใบ certificate ที่จะสามารถแล่ปลาได้
อืม
เลยหากินยาก
เท่าไหร่แพงไหม
1,000 เยนเอง300 บาท
อันนี้คือหากินยากใช่ไหม
อืม
ลองจิ้มจิ้มมะนาวดู
ดีขึ้นปะ
ก็นิดหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
ตาก็เป้าแยกไม่ออกอันไหนปลาไหนหมูไหนไก่
เนื้อ ทำไมแต่งตัวหนาขนาดนี้
หนาวอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่ว่าคนที่เสียสละเสื้อให้เรา
ใช่ตอนนี้พี่เนไม่ได้ใส่เสื้อข้างนอกเลย
ก็คือใส่แต่ชั้นใน
ใส่ชั้นในเสื้อกล้ามกับกางเกงใน แล้วเราก็มาถึงกันที่ dendentown แล้วย่านนี้ก็มันจะเหมือนกับที่โตเกียวก็คือ akihabara นั่นเอง ซึ่ง ที่เนี่ยก็จะเป็นเหมือน akihabara ของโอซาก้านั่นแหละเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันว่ามันจะมีโมเดล figure ของเล่นอะไรบ้างที่เราจะไป ได้ซื้อได้เสียเงินกัน นะครับไปดูกัน แล้วเราก็มาถึงร้านที่เราเรียกว่า Rare Item ของสาย gundum นะคือซูเปอร์คิดแลนด์ของโจชินนั่น
ซุปเปอร์คิดแลนด์
เราจะมาอธิบาย gundum ให้ฟัง gundum จะมีหลายเกรดมากเช่นแบบเกรดอย่างนี้นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเกรด SD ก็จะเป็นไซส์เล็ก อันนี้ก็จะเป็นตัวสั้นๆไม่ค่อยสมส่วน อัปเกรดขึ้นมาที่มันดูแพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น medium grade หรือว่า MG ที่อยู่ข้างหน้าแล้วเราพาไปดู
มันก็จะแพงขึ้นมา
ขนาดตัวก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่แบบเป็นคืบตัวประมาณสักตัวประมาณอย่างนี้อัพจาก MG ขึ้นมาก็จะเป็น Perfect Grade หรือว่าเกรดที่แบบ1:60จะเป็นชิ้นใหญ่
ประกอบแล้วจะตัวเท่านี้เลยเหรอตัวใหญ่นะเอาแขนเทียบสิ
Perfect Grade อันเนี้ย มันคือ Master Grade ที่เรียกว่า Titanium Finish สีของโมเดลมันจะเป็นสีที่มีความเงา แบบไม่ต้องทำสีเพิ่มเลยมันคือจะเงาตั้งแต่แรก
หูเงาจริงๆเลยเนี่ย
ใช่กล่องยังเงาเลยดูสิ
โอ้โห ขายเก่ง
แต่ในเพจทักบ้างเนี่ยเรามีลงโพสต์ด้วยนะว่า ในย่าน dendentown เนี่ย มีร้านอะไรที่น่าสนใจบ้างลองไปดูได้ เดินไปดูข้างล่างหน่อยแต่ถ้าทิ้งลิงก์เป็นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันไม่รู้ทีมงานจะทำได้ไหม
ทีมงานนั่นก็คือ อยู่กับพระเอก MV
ต้องเซ็นเซอร์ไหมอันนี้
อ๋อกระป๋องโค้กเหรอ
กระป๋องที่เอาไว้ใช้ช่วยเหลือ ตอนนี้จะเป็นโมเดลมือสองทั้งหมดเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นมือสองทั้งหมดเลยแล้วก็ บางอย่างจะถูกมากบางอย่างจะแพงมากขึ้นอยู่กับดวงเลยว่าจะมีของดีอะไรหรือว่าไม่มีของดีหลุดเข้ามาแต่เราอาจจะเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้ถ่ายรูป เราไปต่อข้างในตรงนี้ดีกว่าในซอย
เออมันเหมือน akihabara จริงๆด้วยอ่ะ
แต่ว่ามันจะเล็กกว่า akihabara เยอะนะ
ใช่แล้วก็คนน้อยกว่าเยอะเลย
ถ้าจะมาเที่ยวจริงๆแบบ มาหาดูของเล่นจริงๆอ่ะไป akihabara มันจบกว่าแบบจบกว่าจริงๆแต่ราคาอย่างร้านเนี้ยถ้า gundum เราเขามองว่าร้านนี้จะถูกกว่า akihabara
ก็ถ้าใครอยากมาซื้อของถูกก็มาจากโอซาก้าก็บินมาซื้อที่นี่แล้วก็บินกลับไป โตเกียวถูกไหม
ส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งชินคันเซ็นไปเที่ยวโอซาก้าด้วยไง
อ๋อ
ก็คือถ้าเราอยู่ในทริปเราก็แบบลงโตเกียว
ก็คือค่า
นั่งชินคันเซ็นไปเที่ยวโอซาก้า
ก็คือชินคันเซ็นก็คือแพง
แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงก็โตเกียวก็ได้ เพราะว่ามันก็ต่างกันไม่ได้มากนะก็จะต่างกันพอสมควรแต่ไม่ได้เยอะ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ ไม่เชื่อสิ คนหัวสิ
จะไปแห่งใดหรือนี่
ไปที่โอซาก้าชินเซไกวันนี้
นั่นสิ ลองไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
หลังจากที่เราจบจากการเดินเที่ยวในย่านขายของเล่นที่ dendentown แล้วเราก็มาต่อกันที่ ย่านชินเซไกที่เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของเมืองโอซาก้าเลยทีเดียวคุณหนูได้อะไรมาจากการไปเดินโซนของเล่นที่พี่เนยอยากจะมาดูของเล่นแต่พี่เนยไม่ได้
ไม่ได้เลยเลย
จริงเหรอ
รอเล่นได้เจ้า ทามาก็จี น่ารักมากเลยแต่ว่ายังไม่กล้าแกะเพราะว่าแง้มมาดูแล้วนิดนึงก็แบบน่ารักแล้วก็ปิด เราอยู่อีกแลนด์มาร์คหนึ่งในโอซาก้านะคะนั่นก็คือย่านชินเซไกค่ะแล้วข้างหลัง หอคอยชินเซนคาเฟิล บาร์บับเบิล แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะตอนนี้หิวมากแล้วก็หนาวมากด้วยให้ดู 7 องศา ตอนนี้เรารอคิวร้านของทอดนะคะเป็นร้านของทอดที่มีรูปคุณลุงเป็นแบบมัสคอตไอคอนของร้านร้านนี้เพื่อนบอกมาว่าอร่อยแล้วแบบเห็นว่าคนต่อคิวยาวแบบตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจะมาลองดูว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเพราะเพื่อนการันตีมาแบบเฮ้ยมึงต้องไปกินนะร้านเนี้ยก็เลยเออได้เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ ลาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง รออาหารอยู่แล้วเขาก็เสิร์ฟ appetizer มาเป็นแบบคล้ายๆหมูจุ่มอะไรเงี้ย อร่อยดีหวานๆ เขาบอกว่าวิธีการกินอ่ะเราต้องจิ้มอันเนี้ยลงในถ้วยซอสที่เขาจะใช้รวมอ่ะแบบจิ้มไปเลยแล้วก็จิ้มได้แค่ครั้งเดียวคือตอนที่ยังไม่โดนกับน้ำลายของเรา
จิ้มแค่ทีเดียว ถ้าเราจะจิ้มซอสเพิ่มเนี่ยเราต้องใช้กะหล่ำปีที่เขาเตรียมมาให้ จับแล้วก็ตักซอสมาใส่ แบบนี้ ก็คือจะตักซอสแล้ว เพื่อที่ไม่ให้มือเราไปเปื้อนซอสที่จะกินร่วมกันกับคนอื่น
ใช่ ก็รู้ได้ไงว่าคือไม่มีใครจิ้มอยู่แล้ว
โห
แต่เหมือนซอสเขาทำมาไม่ได้แบบเข้มข้นมากอะเจ๊
นี่หน่อไม้ฝรั่ง
นี้ มันหวานแน่ๆเลย
ไม่ใช่มะเขือม่วงหรอเข้าใจว่ามะเขือม่วงมาตลอด มะเขือม่วง
ชีสโปเตโต้
ชีสทอด
อ้วนเลย
นี่ดิ
อ้วนแน่
อันนี้น่าจะเนื้อที่นี่เขาใช้เนื้อดีด้วยนะอร่อย มีความนุ่มดูแบบว่าไม่ควรจะเป็นอาหารมื้อหลักมากเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวกินกันก่อนไปคุยกันต่อว่าจะไปไหนกันดี มีคนป่วยหนึ่งคนวันจะกลับอยู่แล้ว
โอ้ย
สภาพแบบไม่ไหวแล้วดูดิ เรามาถึงสถานีโอซากาโกกันแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะเรากำลังจะไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำคายูคังนะคะ พอกินยาไป2 เม็ดมันก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็เอาของ หนักมากเลยซื้อของฝากมาให้เพื่อนๆพี่ๆ ไปค่ะ
เราก็ได้เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไร เราจะขึ้นไปดูตั้งแต่โซนที่มันเป็นป่าเขตร้อนเขตหนาวอะไรก่อนก่อนที่จะลงไปข้างล่างเพื่อจะดูปลา ข้างบนก็จะมีสัตว์ที่อยู่บนบกครึ่งบกครึ่งน้ำก่อน ตามไปดู
ตัวนี้เหมือนหนูยักษ์เลยอ่ะ เหมือนหนูยักษ์เลย ทำท่าเหมือนตอนพี่เนยเหนื่อยอ่ะ แล้วพี่เนยก็หงุดหงิดด้วยอ่ะ เหมือนเลย วันนี้เราดู สัตว์น้ำนานาชนิดเสร็จนะคะ
เหรอ
ที่เขาชอบเอาแมวน้ำไปทำเป็นมีมเพราะว่ามันเป็นสัตว์ตลก
ทำได้ยังไงนะ
มันชอบโผล่จากน้ำขึ้นมาแล้วมัน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านซูชิซันไมนะครับ เดี๋ยวเราจะทานซูชิกันเพราะว่าอยากกินไข่หอยเม่นมากเลย อันนี้คนป่วย มายิ้มให้กล้องหน่อย ไหวไหมมาอีกไหวไหม
ขอกลับไปพักก่อน
เดี๋ยวสั่งแล้วจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ อยากกินไข่หอยเม่นมาหลายวัน หวาน แล้วหวานมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ โอ้โห ปลาที่อร่อยที่สุดในโลก ปกติอะ จะไม่ชอบมาร้านนี้เลยเพราะว่า ร้านเนี้ย เป็นซูชิแฟรนไชส์ที่คนมันมาเยอะอะ คุณภาพปลาก็จะ drop กว่าร้านอื่นหน่อยนึงแต่ว่า รอบเนี้ยโอเคเลยอร่อยอยากจะสั่งเพิ่มเลยแต่ว่า คนไม่ไหวหนึ่งคน โล
ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องกลับแล้ว
ก็ทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมาก มีทั้งโหดมันฮาแล้วก็
ป่วย
ป่วย
ยังไงก็คลิปแรกของเพจเราเลยนะอันนี้ที่เป็น
ใช
Official ใช่ไหม
่
ก็ฝากติดตามกันต่อด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมนะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไปกินที่ไหนเดี๋ยวเจอกันจ้า
บ๊ายบาย